สวัสดีครับ อยู่กับช่อง somtin chanel ครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาดูนะครับหนุนอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นน้ำทะเลหนุนอีกวันหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เรามาดูที่ในซอยวัดมหาวงศ์นะครับ ก็ขึ้นสูงแล้วก็น้ำท่วมถนนนะครับ ท่วมคอสะพานเลยนะครับ บางบริษัทที่น่าจะน้ำท่วมประจำนะฮะเขาก็เตรียมรับมือมี barrier กั้นนะฮะ barrier กั้นน้ำโอ้โหข้างในแห้งเลยนะฮะก็อีกความลำบากหนึ่งของคนที่อยู่แถวติดน้ำทะเลนะ ติดแม่น้ำเนาะคนที่อยู่แถวกรุงเทพสมุทรปราการนะครับ น้ำขึ้นน้ำลงมีผลมากนะครับ ในการใช้ชีวิตดูครับทุกเดือนจะมีน้ำท่วมประจำนะน้ำขึ้นประมาณนี้นะก็นี่ดูน้ำในคลองฝั่งหนึ่งไม่เท่าไหร่ ฝั่งหนึ่งไม่ขึ้นครับฝั่งหนึ่งนี่สูงนะครับ